โล
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ Moto Story ครับ ผมหนึ่ง Moto Story จ้า
กับตาแม่เชอรี่ค่ะ
เฟิร์นค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมารับรถของลุงหนึ่ง
มันรับรถ
วันนี้ลุงหนึ่งหลอกสาวๆนะฮะมารับรถ วันนี้มาที่นี่เลยฮะ ดูรถเยอะแยะมากเลยครับ
บ้านนอกเข้ากรุงก็อย่างเงี้ยแหละ
ใช่
จ้า
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นดิหลงไหม
เต้นมาก
ลุงหลง
ไม่เหลือ
ตื่นลืมตามาอ้าวลุงพาหลงอีกแล้ว
อยู่ไหนเนี่ยลุง
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะตุ๊กตา
อยู่ที่บางพลีสมุทรปรากา
สมุทรปราการนี้เรามาที่ร้านนี่ครับ
รใช่
ร้านมุราสกิ
อ่าฮะใช่
นะฮะเป็นร้านดังหนึ่งร้านหนึ่งเลยของแถวนี้เลยนะครับ ซึ่งผมอ่ะ
อืม
จะบอกว่าไงจะมาเซอร์ไพรส์น้องๆนั่นแหละ คือจะพามารับรถของช่องเรา
อือหือ
ว้าว
โดยที่ปกติแล้วทุกคน
เอาอีพิกมา
ไม่ใช่
ปะเอาไม่ใช่เหรอ
คือคือของเราอ่ะ คือละเออปกติแล้วเราต้องไปรับรถที่ศูนย์ถูกไหมแต่ทีเนี้ย
อือหือ
คือเราพิเศษเราให้ทางทางศูนย์นะเขาส่งรถมาไว้ที่นี่เลย แล้วก็พี่ก็
ลูกค้าวี
จัดการ
ไอ พี ว่างั้น
แน่นอนระดับพวกเราแล้วนะจ๊ะ
อ๋อ ไปครับ
พี่ก็เลยคุยกับทางมุราสกิว่าสามารถ แต่งรถคันนี้ให้เป็นแบบในแนวของ Moto Story ได้หรือเปล่า
อ่าฮะ
เขาก็เขาก็บอกว่าทำได้สบายมาก
ได้สบายมาก
แล้วที่เนี่ยเขามีแบบว่าเขาได้รางวัลแบบว่าแต่งรถแต่งอะไรมาแบบเยอะมากเลย
อืมอย่างนั้นนั่นเอง
ซึ่ง พี่ก็เลยแบบ ไว้วางใจแล้วก็แล้วก็คุยเรื่องคอนเซปต์ไปกับเขา
อือหือ
เขาก็โอเค แล้วก็จัดการให้โดยที่เขาเนี่ยนัดวันนี้นัดให้เราเข้ามาดูรถ
อือหือ
แล้วพอเราโอเคแล้วเราประทับใจหรือเราอะไรจะแก้ไขอะไรยังไงก็ค่อยจัดการกันอีกที แต่ตอนนี้เราไปดูรถกันก่อนนะ เข้าไปดูรถกันก่อนแล้วก็
อยากดูแล้วลุง
อยากดูแล้วแล้ว
ไปเลย
ลีลาอยู่ในรถเดี๋ยวร้อนเวอร์เออ
เอาเราก็ต้องบอกเพื่อนกันดิว่าเรามาทำอะไรไง
อยากดูแล้ว
อ่ะฮะ
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปกันเลยอุตาถือกล้องกันด้วยนะ
มา
เดี๋ยวทำกล้องเราพังอีกอะปาปาตาพาไป
ไปลงเสไป ข้างในร้านรู้สึกว่าร้านยังจะไม่เปิดยังไม่เปิดปะลุง
ฮะ ไหนเปิดอะไรเปิดแล้ว
เอาเปิดแล้ว
แต่ว่าเขาเขารู้ว่าเราจะ
โอเค
เข้ามาไงเขาก็เลยบอกปิดเลย ปิดไม่รับคนอื่น
อ่าฮะ จริงดิ
จริงนี่วีพีมาก
จริงปะเนี่ย
ไม่ค่อยจะเชื่อ
มองหน้า
โอ้ฮะ
นี่ไงรถเห็นยัง
ไหน อ๋อ เยี่ยม
ลุงเอารุ่นนี้เหรอ
ใช่ตรงนี้แหละ <laughs> เอาไมเฮ้ยทำหน้าเหมือนไม่เชื่อเฟิร์นทำไมเฟิร์นทำหน้าเหมือนไม่เชื่อเว้ย เออ
ไม่เชื่อหรอก
ไม่ค่อยจะเชื่อลุงสีตาเลยอะลุงแม่นสีตาชอบอำอ่ะ
ลุงแบบซ่อนอีพิกหรือเปล่าลุงแบบเอ้ย
จริงป่ะ บอกแล้ว รถออโต เมติกก็ต้องยามาฮ่า
If you wanna go get it,
นี่แหละ
get with it. Ain't nobody gon' give it your ticket. Gonna take a quick minute, don't quit it. Figure out your own limit. Life is a test, the best make progress. Figure out what is next and carve a path. Yes, no, they never second guess. Take a chance, no regret. If you wanna take a breath, give your blood and your sweat. Uh. When everything just
ลุ งรถลุงอยู่ไหน
รถลุงอยู่ไหน
เรารู้ว่าคันนี้ไม่ใช่รถลุง
อะไร
ใช่เพราะลุงบอกว่าเอารถมาแต่งใช่
ฮะ
ใช่
ไหมพี่ตุ๊กตา ไม่ใช่คันนี้แน่นอน
ขนาดน่ะ
ก็บอกว่าคันนี้ไม่เชื่อกันเลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
อะ
ไม่เชื่อเลยค่ะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรียกพี่ต้นมาดูพี่ต้นเรา
ใช่
ก็คือใคร
พี่ต้นสวัสดีครับพี่ต้นครับนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
ครับผม สวัสดีครับผมต้นจากร้านมุราสกินะครับ
ครับผมแล้วรถผมอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อรถคุณอยู่ข้างบนครับผมเดี๋ยวผมจะกดลงมาให้ดู
อยู่ข้างบน
ครับผม
ตุ๊กตาต้องปีนขึ้นไปขี่ลงมาป่ะคะ
เออต้องไป
ต้องครับมัน
ต้องเอาขึ้นเอาลงมาไงอ่ะ
อ๋อเรามีลิฟต์ครับเดี๋ยวผมกดลิฟต์มาให้ดูนะครับ
โอเคโอเคมีลิฟต์ด้วยมีลิฟต์โอ้ยเฮ้ยไฮโซว่ะเฮ้ยรถเราอยู่ข้างบน โอ้มีรอด้วยนะมีเพลงรอด้วย
โอ้โหทานเลย
โอ้โหเป็นไง
เฮ้ยมันเหมือนอะไรสักอย่างเลยอะ
เป็นไง
อลังการมากอะลุง
อ๋อ
ฮะ
ยัง
พี่ต้นจะหรอ
ยัง
ตื่นเต้นเลยขนาดนี้เนี่ย เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไหนดู อยากดู
ยังมีอีกชั้น ยังคงไม่อีกชั้นเลย
อันเดียว ลีลาวดีเหลือเกิน
ยังคงไม่ชั้นนึงอ่ะคุณต้น
ครับผม
โอ้โห
เปิดได้เลยใช่ไหม
เรามีเซอร์ไพรส์
ด้วย
มีเซอร์ไพรส์ด้วยฮะ
นิดนึงครับผม
เซอร์ไพรส์เปิดออกมาเป็นงูเหลือมตัวน้อยนี่ฮาเลยเนี่ย
โอ้มาเป็น อันนี้คือการเต้นเพื่อ เรียกขวัญกำลังใจใช่ไหม
ได้รถใหม่ได้รถใหม่
เดี๋ยวเราจะมาเปิดรถกันแล้วตื่นเต้นเปล่าตื่นเต้นเปล่า
โอเค มา
ตื่นเต้นมากลุง
แล้วไม่ถามพี่บ้างอ่ะพี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
โหเร็วเร็วเร็ว
อยากเห็นแล้วเอามาไม่ลีลาแล้วเอาเปิดเอาเปิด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 
เร็วมาก แทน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 
โย่ โอ้ โห เป็นไง
สวยมาก
โอ้ สวยมาก นี่กุญแจเหรอ
เอาเอาเล่นเขาแล้ว ไม่ใช่มันดูกุญแจเลยครับ เอาคุณต้นมาแนะนำหน่อยสวัสดีครับเอาคุณต้นเข้าไปอีกทีหน่อย
โอเค
โอ้เป็นไงบ้างครับคอนเซ็ปต์คันนี้เป็นไงบ้างคุณต้น
ครับ คันนี้จะทำกึ่งไออเวนเจอร์ครับสามารถลุยได้ทำสปอร์ตได้ครับ
อาจา
สังเกตที่ล้อก็รู้เลย
ได้ครับ
ไหนฮะล้อนี่เป็นไง
ทำวิ่งได้ทางทางเรียบแล้วก็ทางลุยได้เลยครับ
สวยมากคุณต้น ผมไม่คิดว่ามันจะมาได้ถึงขนาดนี้นะเนี่ย
ใช่ใช่ตอนตอนตอน
โอ้
โอ้ยมี Motostory ด้วย
ฮะไหนไหนไหน
เฮ้ย Moto Story ด้วยลุง
นี่ไง
ไหนฮะ ไหนอยู่ตรงไหนบ้าง
รู้เลยเป็นรถช่องอ่ะ
มีตรงไหนอีก
นี่ตรงนี้ชัดสุดตรงนี้
นี
อ๋อตรงนี้ชัดสุด
่ Motostory ของเรานี่ไงฮะโลโก้อยู่นี่
มีความแบบเป็น touring
นี่คือกระเป๋านี่ว่าเฮ้ยมีกระเป๋าโอ้โหเขาทำกระเป๋า
เข้ากับช่องเลย ใช่เข้ากับ
ใส่
ให้ด้วย
ช่องเลยอ่ะ
อะไรได้บ้างเนี่ย
อ่ะแกะแกะแกะไม่ได้ต้องให้เขาแนะนำรถ
เปิดยังไงอะ
ให้พี่ต้นเลย
<laughs> เนี่ยจะพังรถเขาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะทำพังพี่บ่าวพี่ต้น
Yeah. Let's get it.
It's you against the world, better figure out fast who the hell you could trust if you wanna make it past all the fakes and the lust. Better figure out fast, nah, this ain't what you want, you don't want it that bad. Can you give up all your stuff, pay attention to the facts and forget the media? Figure out your own path, can you figure out love or do you feel wrath? Can you own that feeling and create an impact? Uh, go get
เออค่าใช้จ่าย
อันนี้บิลค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับลองลองดู
ทั้งหมด
รวมทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ
เท่าไหร่นะพี่ตุ๊กตา
ลุง
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าใจเย็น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 
ชิ วๆพี่ตุ๊กตาชิวๆอยู่แล้วนะ
ชิวๆนี่ทั้งเดือนเลยนะเนี่ย
รับ รับ รับพนักงานเพิ่ม
รับครับ
ให้ตุ๊กตาเป็นพนักงานขายของ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้าง
แต่งไปตั้งยี่สิบเก้าอย่างแน่
ยี่สิบเก้า
เก้า
ยี่สิบ
รายการ
รายการใช่ครับผม
เก้าเลยนะลุง
แม่เจ้า
โอ้โห่
ได้อยู
ได้อยู่ไหม
ได้อยู่
ค่าแรงนี่ตัดออกเนี่ย
ตัดค่าแรงออกนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตุ๊กตา
ใช่เดี๋ยวต้องต่อรองนะเดี๋ยวเราต้องต่อรอง
ครับผมได้ครับได้ครับ
โช้ค วายเอส นะครับขอโช้คเดิมกลับคืนมานะครับ เดี๋ยวตังค์ไม่พอ กระเป๋านี่ขอข้างเดียวก่อนใช่ไหมที่เราคุยกันเมื่อกี้
อ่าได้
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว
คุยกับพี่
ใช่
เลือกเดี๋ยว
ต้นบอกว่าขอข้างเดียวไปก่อนเพราะตังค์ไม่พอช่วงนี้
เดี๋ยวเลือกออก เดี๋ยวเลือกออกก่อนครับ
เดี๋ยวเรือ
ทั้งหมด เจ็ดหมื่นสี่พันเก้า
เก้าร้อย
เก้าร้อย
ร้อยสิบบาท
สิบบาท
สิบบาทก็ไม่ลดนะฮะ ดูครับสิบบาทก็ไม่ลดให้เรา
สิบบาทก็ไม่ลดค่ะ
โอ้ โอเคครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ
โอ้โห
ครับผมครับได้ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆสำหรับการแต่งรถครั้งนี้นะครับขอบคุณครับอันนี้
ขอบคุณค่ะ
ลืมแนะนำครับคือคุณศักดิ์
ครับผมจาก
เป็น
เป็นเจ้าของร้าน
เอ่อเจ้าของร้านจากร้านมุราสกิครับ
อืม ใช่ใครมาก็ต้องมาหาเจ้าของ
อ๋อ
อ่า
ร้านเพื่อต่อรองราคารถค่ะ
เอาแล้ว
ครับผม
ตอนนี้ลูกรักก็ได้เป็นพนักงานเรียบร้อยแล้วนะคะ
สามารถติดต่อซื้อของกับตุ๊กตาได้เลยนะฮะ
โอ
ครับ
ตอนนี้เป็น
เค
ผมรถอ่าเดี๋ยวมีส่วนลดนะ
อ่าแล้วส่วนลดด้วย
มีส่วนลดอ่ะเห็นเปล่า
เป็นงานแท้ครับ
ตา
ฮะ
ตังพร้อมไหม
ตังพร้อม
ตังพอนี่สองอันนี่สามพันแล้วนะจะสองจะสามพันแล้ว
เดี๋ยวหากัน
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ
Let's get it. It's you against the world, better figure out fast who the hell you could trust if you wanna make it past all the fakes and the lust. Better figure out fast, nah, this ain't what you want, you don't want it that bad. Can you give up all your stuff, pay attention to the facts and forget the media? Figure out your own path, can you figure out love or do you feel wrath? Can you own that feeling and create an impact? Uh?